น้องจะมาเนี่ยมาพอยายเรียกก็มาเลยนะเนี่ยเรียกชื่อก็มาหาดายตวดเลย มาหาดายตวดเลยนี่นี่โอ้ยเจ้านี้ชอบเล่นกับยายเจ้านี้ชอบเล่นกับยายมากเลย ชอบเล่นกับยายมากเลยแล้วพี่ๆก็พอเห็นน้องเล่นกับยายก็จะมา อิจฉาก็จะมา แกล้งน้อง โอ้ สวัสดีนะคะอีกคลิปหนึ่ง ป้ามาถ่าย เรื่องการพัฒนาสวนนะคะ เสียดายก็เสียดายอยู่นะคะเนี่ย นี่ก็คือหมากเหลืองนะคะ หมากเหลืองของป้าโอ้เสียดายมากเลยลงมาหลาย ลงหลายกิ่งเลยเนาะ อันนี้ก็ ตีนเป็ด ต้นตีนเป็ดนี้ป้าไม่เอาไว้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันเผลอลืมไปมันก็เลยได้ใหญ่โตขึ้นไป สูง ความจริงคุณลุงก็ตัดไว้บ่อยๆอยู่นะแต่ว่าเผลอลืมไม่ตัดปีหนึ่งเนี่ยมันขึ้นไปสูงเลย
ต้นนี้ไอ้วางเงินตายแต่ว่าพงขึ้นมาใหม่คือกันไหมมียอดใหม่
อันนี้นะคะก็ ป้าเอาเป็นตอมันไว้ตรงนี้นะ เอาไว้เพื่อเป็นเรือนกล้วยไม้นี่ให้กับกล้วยไม้ เขาแกะของป้านะคะ หวังว่ามัน ปล่อยให้ขึ้นสูงเกินไปมันก็เลยเดือดร้อนถึงช่างนะคะเพราะว่าคุณลุงตัดเองไม่ได้นะคะนี้ ช่างมีอุปกรณ์มีเครื่องมือ ก็ตัดให้ได้นะคะตัดลงแล้วเหลือแต่ตอ เหลือแต่ตอหวังว่ามันจะเกิดออกมาเราก็จะให้มันไม่สูงนะคะพอให้เป็นเรือนกล้วยไม้ นี่พอให้เป็นเรือนกล้วยไม้ของเขาแกะนี่ก็พอนะคะ หวังว่ามันจะเกิดออกมาบ้างเด้ออย่าตายเด้อแต่ว่าไม่ให้ขึ้น <laughs> ไม่ให้ตายแต่ไม่เลี้ยงให้โตนะจ๊ะ ให้เลี้ยงให้พอที่จะเป็นพุ่มบังให้กับ กล้วยไม้ก็พอแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยว ตอนนี้กล้องมันซูม นี้ช่างมา ปรับปรุงครัวให้กับป้าเปียกแต่ว่าก็เลยถึงสวนนะคะ <laughs> ตัดต้นไม้ให้หลายต้นเหมือนกันนะเดี๋ยวป้าจะพาไปดูเล่าสู่กันฟังนะคะ อันนี้ นี่เลย ตัดหลายต้นเหมือนกันนะคะ ที่ในสวนตรงนู้นก็ตัดต้นมะม่วงออก 2-3 ต้นเหมือนกันนะ ต้นมะม่วงข้างในนั้นนะ ตัด 2-3 ต้นเหมือนกัน เดี๋ยวป้าพาเข้าไปดู อึ๊บ นี่เลย ตัดต้นอะไรลงบ้าง ตัดต้นคูณนะคะ คูณก็เหลือแต่ตอ ตัดลงเลยนะคะ นี่ตอของต้นคูณนะคะ เหลือแต่ตอนะคะ แล้วก็ตอของต้นปีบนะคะ เนี่ย ปีบใหญ่2ต้นนี้อยู่ด้วยกันนี่ก็ลงแล้วนะคะ แล้วก็ ผักอีหลำ ผักอีหลำตอผักอีหลำอยู่ตรงนู้น ไหนล่ะ นี่ไง ตอผักอีหลำอยู่ตรงนี้ ต้นใหญ่นะคะ ลงไปเลย เพราะว่าเมื่อก่อนนี้งามมากเลยมองเข้ามาก็ร่มครึ้มแหละ แต่ว่ามันมีสายไฟนะคะ สายไฟสายอินเทอร์เน็ตของป้านี่แหละ สายอินเทอร์เน็ตที่เข้าไปแล้วก็สายไฟที่เข้าไปบ้านตรงนี้ด้วย มันลำบากนะคะ มันกีดทางนี่ ตรงนี้เป็นเสาไฟ แล้วก็ต้นคูณก็จะขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปบนข้างบนนู่นก็ไปโดนเสาสายไฟข้างบนอีกนะคะ ไปโดนสายไฟข้างบนอีกป้าก็เลยต้องสละ โอ้ยเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ดอกกำลังสวยงามเลย มันกำลังมีดอกทุกปีนะ นี่ตอของต้นคูณเหลือแค่นี้ ป้ากะว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาอีก อันนี้เป็นผักด้วยนะ ต้นปีบต้นใหญ่นี้ แต่ว่ามันอยู่สูงเราก็สอยลงมากินยากลำบาก เอาลงมาไว้แค่นี้ เอาไว้กินผัก แล้วก็ถ้ามันเกิดก็ควบคุมไม่ให้มันสูงเกินไปนะคะ คราวนี้นะคะ อันนี้ก็ใช่เลยนะคะ ตอของต้นอีหลำ แล้วก็ตอของปีบอีกนะคะ ตรงนี้ มีตอของต้นปีบอยู่ตรงนี้อีกด้วย โอ้โห ออกเยอะเหมือนกันนะ ที่สำคัญ ลิ้นจี่ของป้าพี่น้อง นี่คุณลุงให้ตัดลิ้นจี่ออกหมดเลยเนี่ย นี่ตัดลิ้นจี่ออกเหลือแต่ตอนะคะ เหลือแต่ตอเลยลิ้นจี่ของป้าออกไปแล้ว ก็เหลือเพียง2ต้นอยู่ทางด้านโน้นนะคะ จะเหลือลิ้นจี่2ต้นนะคะ ได้อย่างเสียอย่างนะคะ เอาออกแล้วก็คือได้ความสวยงามสว่างนะคะ ได้สว่างสวยงาม มันโล่ง มันก็จะมีช่องที่มีแดดมีอะไรเพิ่มขึ้น ป้าก็สามารถปลูกดอกไม้ที่มันอยู่กลางแดดได้เยอะขึ้นนะเนี่ย โอ้โห แต่ว่ามันก็สวยขึ้นแหละเนาะ มันโล่งขึ้นมันก็สวยขึ้นเนาะ อันนี้หมากนวลโตไม่ได้ ถ้าลิ้นจี่ตรงนี้มันคุมนะคะ ถ้าคราวนี้หมากนวลก็อาจจะโตได้นะคะ ตรงนี้ต้นเล็กๆเนี่ยไม่โตสักทีหมากนวลเนี่ยนะคะ เนี่ย อันนี้ลูกตาลฟ้าก็เห็นชัดเจน เสาไฟก็ปลอดภัยแล้วเนาะ เอาต้นไม้ลงแล้ว สายไฟก็คงจะไม่มีปัญหาหวังว่าเน็ตยังอยู่นะ จะเช็คเน็ตว่ายังอยู่ไหม สายอินเทอร์เน็ตมันก็ มาที่นี่แล้วก็ไปที่นี่ด้วย ไม่รู้ว่า ตัดกิ่งไม้โดนไหม ป้ายังเข้าไปไม่ได้ทุกท่าน ที่ป้ายืนถ่ายอยู่ตรงนี้เพราะว่ายังเข้าไปตรงนู้นไม่ได้นั่นเอง มันมี กิ่งนะคะ มันมีกิ่ง ไม้ที่ตัดลงเต็มเลย เดี๋ยวพาไปมุมโน้นลองดูเนาะ อันนี้นะคะทุกท่าน โดนงาช้างพันธุ์พิเศษของป้าหักไปอันนึงเลย ตัดหมากเหลืองเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวป้าจะมาขยายพันธุ์อีกนะ พันธุ์นี้ราคาแพงนะคะนี่ ป้าจะมาขยายออกให้มันได้ หลายๆกอนะคะ แต่ว่าเสียดาย ไปอันนึงเลย นี่ไง ป้าเดินอ้อมเข้ามาทางนี้ ป้าเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะได้เห็นตอไม้ชัดๆ นี่คือตอปีบนะคะ ต้นปีบที่ต้นใหญ่ขึ้นไปตรงนี้เมื่อก่อนนี้มันก็ไปเจอสายไฟ นะคะ แต่มันก็นะจำเป็นที่ นี่ผักอีลำผักอีลำขึ้นไปสูงมากเลยนี่ก็ขึ้นไปสูงจนตรงนี้ไม่มีที่ว่างเลยนะพอตัดลงก็เจอท้องฟ้าสีครามนะคะ นี่ผักอีลำมันอยู่ใกล้รั้วด้วยนะคะ ก็ ถ้ามันเกิดยอดออกมาตรงนี้ก็จับเก็บกินเป็นผักได้นะคะทุกท่าน นี่นะคะ อันนี้ก็คือกำแพงมาถึงนี่เอง <laughs> มาถึงแค่นี้ เอาให้สวยเฉพาะข้างหน้าบ้านก็พอ นี่ก็คือตอปีบ นี่ก็คือลงไปแล้ว อันนี้ลงไปแล้วนะคะ ลงไปแล้วเยอะเลย นี่นะคะ กองพเนินเทินทึกลงไปแล้วนะคะ งานพัฒนา สวนของเรานะคะ เสียสละ ต้นไม้เลย เสียดายก็เสียดายอยู่แต่ว่ามันจำเป็นนะเนาะ นี่ตอปีบไงพี่น้องเอ้ยตอปีบตอปีบ ให้เหลือเท่านี้ ถ้าเกิดขึ้นมาก็พอได้เป็นผักก็พอแล้ว คงไม่ได้เป็นดอก คงไม่ได้เป็นดอกเหมือนเดิมนะคะ นี่คูณ คูณก็ลงมา เหลือแต่ตอแค่นี้แหละ ลีลาวดีของป้าต้นนี้ก็ไปหมดเลย ไปเกือบจะทุกยอดเลยนะคะเนี่ยมันโดนไม้หักลงมาถูกโดน1 2 3 4 5 ไป5ยอดเลย1 2 3 4 5ไป5ยอดเลยนะเนี่ยลีลาวดีของป้าต้นนี้เดี๋ยวเอามาตัดแต่งให้มันเกิดใหม่ก็แล้วกัน แต่เจ้านั้นนะไปหลายยอดเหมือนกันนะ เนี่ย ลีลาวดีของป้าต้นนี้ก็ไปหลายยอดเหมือนกันเดี๋ยวต้องให้คุณลุงขึ้นไปตัดแต่ง เอาบันไดขึ้นไปตัดออกถ้ามันปล่อยไว้แบบนี้มันก็ไม่เกิด มันไม่งอกออกมาอีกนะคะ โอ้โห ตาลฟ้าที่เกิดลูกก็ยังอยู่ตรงนี้สวยงามอลังการ เขาคงจะโล่งนะคะตาลฟ้าคงจะโล่งที่ไม่มี ต้นคูนต้นปีบต้นอะไรปกคลุมเขาอยู่นะคะต้นอีหล่ำนี่แหละมันสูงนะคะก็ลงไปแล้วเรียบร้อย